สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับสู่รายการคลินิกพืช by พีเอ็นเกษตร 2018 อยู่กับผมเท็กซี่เช่นเคยครับก็มาตรงนี้นะครับมายืนตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องราวของฟังเพลินเดินหยิบยา EP นี้เป็น EP ที่ 12 แล้วนะครับก็มีหลายๆท่านชอบมากเลยสำหรับรายการฟังเพลินเดินหยิบยานะฮะแล้วก็อันนี้แอดสังเกตเองนะ จะพบว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนจะชอบฟังรายการนี้ใน YouTube ค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็จะเป็นส่วนใหญ่เป็นแฟนคลับเป็น เรียกว่าเป็นแฟนตัวยงแฟนพันธุ์แท้นะครับ เรียกว่าสวเลยทีเดียวนะฮะสวก็รู้กันแล้วกันนะฮะว่าเป็นกลุ่มไหนนะฮะก็ มีหลากหลายครับท่านที่เข้ามาติดตามนะครับทั้งช่องทางทาง YouTube ด้วยแล้วก็ช่องทางทางเพจ Facebook นะครับ แต่รู้สึกว่ารายการนี้ฟังเพลินเดินหยิบยานะฮะจะได้รับความนิยมมากในช่องทาง YouTube อย่างที่ผมบอกนะฮะก็เป็นอีกกลุ่มฐานแฟนหนึ่งนะครับที่เข้ามาสนับสนุนในส่วนของ พีเอ็น เกษตร 2018 นะครับโอเค รายการนี้นะครับฟังเพลินเดินหยิบยาหลายๆท่านก็ได้ฟังไปเป็น10คลิปแล้วก็จะพอเข้าใจแนวทางนะครับที่เราจะพยายามนำเสนอในรูปแบบหนึ่งนะครับของการอธิบายเรื่องยาให้มันเป็นเรื่องง่ายๆนะครับแล้วก็ท่านใดที่เพิ่งมาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับก็ น่าจะเข้าใจได้ไม่ยากนะครับฟังเพลินเดินหยิบยาก็เราจะเอาปัญหานะครับที่มีคนมาถามผมเนี่ยนะครับแล้วก็ จะตอบโดยการที่จะให้ท่านฟังไปเพลินๆแล้วผมก็จะทำการหยิบยามาให้ท่านดูนะฮะโอเคฟังเพลินเดินหยิบยา EP นี้ EP ที่ 12 มีเรื่องราวอะไรบ้างนะครับโอเคท่านนี้นะครับ ท่านแรกเข้ามาถามเรื่องยาฆ่าหญ้าในแตงกวานะฮะต้องการ2แบบเลยต้องการแบบที่ฉีดทับได้แล้วก็แบบไร่ร่องนะครับเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวผมจัดให้นะครับแบบฉีดทับได้ก็จะฆ่าได้เฉพาะหญ้าใบแคบนะส่วนแบบ ที่ ฉีดแบบทับไม่ได้ก็จะได้ทั้งใบแคบใบกว้างก็เป็นยาเหมือนยาเผาไหม้นะครับโอเคฟังไปเพลินๆเลยนะครับเรื่องราวเรื่องแรกเป็นเรื่องของยาฆ่าหญ้านะครับที่ใช้ในแปลงแตงกวาเดี๋ยวผมหยิบให้นะครับโอเคนะครับได้มาแล้วได้มาแล้วนะครับ นี่นะครับ ขวดแรกตัวนี้จะเป็นสารคลีโทดิมจากกลุ่ม A นะครับในกลุ่มของยาฆ่าหญ้าใบแคบตัวนี้ก็ฉีดทับได้เลยนะครับฉีดทับไปได้เลยนะครับก็จะฆ่าเฉพาะใบแคบอัตราใช้เริ่มต้นตั้งแต่35จนถึง50 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับก็ฉีดทับไปได้เลยนะครับฉีดตอนมีแดดเนี่ยดินมีความชื้นจะตายดีมากนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสารชื่อเรียกว่ากลูโฟซิเนตแอมโมเนียมนะครับจากกลุ่ม H นะครับ โอเคแบบนี้ก็อัตราใช้อยู่ประมาณ150ไม่เกิน200ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับตัวนี้ก็ต้องฉีดไล่ร่องเนาะพยายามล้วงไปที่โคนได้แต่อย่าให้โดนใบเยอะนะครับเพราะว่ามันออกฤทธิ์แบบเผาไหม้นั่นเองนะครับก็แบบนี้ท่านก็มีปัญหาว่าจะพืชท่านก็ถ้าจะเลือกฉีดทับก็เอาตัวนี้ไปแต่ถ้า ไม่ได้มีปัญหาหญ้าท่วมมากนักฉีดได้ไล่ร่องได้ก็ใช้ตัวนี้นะครับโอเคก็ควรจะมีติดไว้ติดสวนไว้เลยนะครับโอเค ท่านต่อไปมาถามเรื่องอะไรนะครับอ๋อส่งภาพมา มะเขือเดี๋ยวจะเอารูปไปลงในรายการอีกทีหนึ่งในส่วนของรายการ ภาพนั้นยานี้นะครับแต่ถามเข้ามาก็จะตอบให้ก่อนดูแอดวิเคราะห์และลูกลายทั้งเพี้ยไฟแล้วก็ลายแดงนะครับก็แบบนี้ แอดจัดยาให้แบบ สามชุดแล้วกันชุดแรกเริ่มต้นเลยเริ่มต้นเอาแบบว่าไม่ราคาไม่แพงมากนะฮะมีเพี้ยไฟกับ ลายแดงนะครับก็แนะนำแบบนี้นะครับฟังไปเพลินๆเนาะ กลุ่มแรกเลยตัวแรกเลย นะครับ 3A บวก 4A ตัวนี้จะเป็นไบเฟนทินบวกกับอิมิดาคลอพริดนะแล้วก็ตัวนี้ กลุ่ม 23 นะครับจะเป็นสไปโรมิซิเฟนนะครับอัตราใช้ตัวนี้ประมาณ 20-25 ซีซีเนาะแล้วก็ตัวนี้ประมาณ10 ซีซีไม่เกิน 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับแบบนี้ใช้คู่แบบนี้เลยเพี้ยไฟกับลายแดงนะนี่นะ อันนี้ชุดแรกนะครับเป็นทางเลือกนะครับแล้วก็ขยับมานิดนึงให้ยาดีขึ้นอีกหน่อยเนาะก็จะเป็นตัวสารจากกลุ่ม 1A บวกกับ 12B แล้วกัน 1A เป็นยาเพี้ยไฟได้แก่สารฟอร์มิทาเนตไฮโดรคลอไรด์แบบนี้ นะครับ นะครับแล้วก็ตัวนี้ 12B จะเป็นเฟนบูทาทินออกไซด์แบบนี้นะครับเพี้ยไฟลายแดงนะครับตัวนี้ดีขึ้นมาอีกนะครับตัวนี้อัตราใช้ 40-50 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตรก็ 1 กระปุก 200 ลิตรไปเลยนะครับแต่ถ้าป้องกันก็เอาสัก ครึ่งกระปุกนะเช่นเดียวกันกับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ ลายแดงนะครับได้ลายขาวด้วยเนาะเฟนบูทาทินออกไซด์ตัวนี้อัตราใช้แอดแนะนำที่ 15 จนถึง 25 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับใช้คู่กันแบบนี้เลยนะครับนี่ก็จะเป็นอีก step หนึ่งดีขึ้นมานะโอเคแล้วเอาดีกว่านี้ขึ้นไปอีกไหมมีไหมมีสิครับ มาถึงที่นี่แล้วต้องมีนะครับตัวนี้เลยก็ได้นะครับจะเป็น สไป จะเป็นสไปนีโทแรมแล้วกันนะครับสไปนีโทแรมจากกลุ่ม5นะครับนี่เพี้ยไฟแล้วอีกตัวหนึ่งจะเป็นกลุ่ม 25A ไซอิโนไพลาเฟนนะครับนี่แบบสุดยอดไปเลยนะครับยาเพี้ยไฟกับยาลายแดงแบบสุดยอดไปเลยนะครับตัวนี้นะครับ ชื่อน่ารักเชียวเอ็กซอกับตัวคุโนอิชินะครับก็ลองดูอัตราการใช้เนี่ยปกติตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 20 ถึง 25 ซีซีนะครับส่วนตัวนี้เริ่มต้นที่อัตรา4 ซีซีจนไปถึงแอดให้ประมาณสัก10 ซีซีได้นะครับคู่แบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นยาแบบโคตรเทพไปเลยยาดีๆเลยนะครับแบบนี้นะครับลองดูแล้วกันเพี้ยไฟกับลายแดงเนาะมีทางเลือกเยอะเพี้ยไฟก็มีลายแดงก็มีนะครับแต่จัดให้3ชุดก็แล้วแต่ท่านจะเลือกแล้วกันนะครับไปต่อนะครับก็จะมีคนเข้ามาถาม ในส่วนของ ยาหนอนจะฉีดถั่วฝักยาวปรากฏว่าเจอหนอนห่อใบนะครับหนอนกระทู้ผัก เริ่มต้นนะครับเมื่อกี้แอดหยิบไปตัวหนึ่งเนาะเอาไปแพ็คไปซะแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้แล้วกันถ้าไม่ได้มีผ่าดอกอะไรแนะนำแบบนี้นะครับจะเป็นยาจากกลุ่ม15นะครับ ลูเฟนูรอนนะครับ เป็นยาคุมไข่หนอนด้วยนะครับแล้วก็ตัวเป็นยาน็อกแลมด้าไซฮาโลทินนะครับจาก 3A นะครับตัวนี้เนื้ออินเดียนะอัตราใช้ตัวนี้ก็เอาสัก25 ซีซีนะครับไม่เกิน40นะครับส่วนตัวนี้ก็ใช้20ไม่เกิน25นะครับบวกกันแบบนี้กลุ่ม15บวก 3A นะครับก็โอเคเลยแต่ถ้าเป็นยาน็อกเย็นเนี่ยจะเป็นตัว ไอ้นี่ตัว แกมมาไซฮาโลทินจะเป็นเนื้อ CS นะครับไม่ได้หยิบมาเนาะพอดีเอาไปแพ็คไปซะละนะครับหรือว่าท่านปรับนิดนึงก็ได้นะครับอาจจะใช้เป็นกลุ่ม เมื่อกี้นี่กลุ่ม15เนาะท่านเอาเป็นกลุ่ม18บ้างก็ได้นะครับกลุ่ม18มาบวกกับกลุ่ม13เนาะกลุ่ม18เมทอกซี่ฟีโนไซด์นะครับตัวนี้แล้วก็13คือคอนฟินาเพอร์นะครับเป็น SC ทั้งคู่เนาะตัวนี้เป็นเมทอกซี่ฟีโนไซด์ 24% นะตัวนี้เป็น 10% SC นะใช้อัตราอันนี้ก็ใช้ประมาณ20 cc ตัวนี้ก็ใช้ 40 cc นะครับหรือขั้นต่ำ25นะครับกลุ่ม18บวกกับกลุ่ม13แบบนี้ก็ได้นะครับหนอนกระทู้ผักนะครับหรือหนอนห่อใบนะครับโอเคนะครับลองดูแล้วกันยังมีให้เลือกเยอะนะครับถ้าส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้ประมาณกลุ่ม 3A ที่เป็นยาน็อกไปบวกกับกลุ่ม15หรือกลุ่ม18เมื่อกี้15นะครับ15แอดมีอีกตัวหนึ่งนะครับ18ก็มีอีกตัวหนึ่งเนาะ15ลองดูแล้วกัน15ไดฟูเบนซูลอนตัวนี้ เนาะเอาให้ดูก่อนนะครับหรือจะเป็นตัวนี้กลุ่ม18เป็นโคมาฟิโนไซต์นะครับเมื่อกี้เมท็อกซี่ตัวนี้โคมานะครับ หรือว่าลูเฟนูรอนไดฟูเบนซูลอนโนวานูรอนท่านก็ใช้ได้เลยยามันค่อนข้างเยอะนะครับหรืออีกทางเลือกหนึ่งแล้วกันยกตัวอย่างหน่อยแล้วกันแบบนี้ก็ได้นะครับตัวนี้เป็นยาค่อนข้างดีเลยเป็นคอเลนทานิลิโพบวกอะบาเมกตินอันนี้จะได้ทั้งหน่อและเพี้ยไฟนะครับลองดูแล้วกันตัวนี้ นะครับ โอเคอันนี้เป็นรูปครีมด้วยเหมือนกันนะครับยาหนอนอาจจะเน้นหน่อยเนาะวันนี้ใส่เสื้อยาแมลงมาเนาะก็เน้นให้แล้วกันโอเคไปต่อนะครับ วันนี้อากาศร้อนมากเลยเนาะร้อนจริงๆ นะครับโอเค นะเดี๋ยวนี้ผ่านไปก่อนนะครับ อันนี้ไม่ใช่ประเด็นนะฮะพักหลังเนี่ยส่วนใหญ่คนจะทักเข้ามาคุยซะเยอะ <laughs> นะไม่ค่อยซื้อหรอกอยากจะคุยด้วยนะครับ มีเรื่องของยาเพี้ยไฟแล้วก็ดอกร่วงนะครับพริกดอกร่วงนะ ในตระกูลพริกแอดแนะนำแบบนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวยืนหยิบให้นะครับฟังกันไปเพลินๆนะครับเดี๋ยวจะเดินหยิบให้นะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกัน นะครับเรื่องเพี้ยไฟพริกนะครับก็แนะนำอีกตัวหนึ่งจะเป็นกลุ่ม28ไซแอนทานิลิโพนี่นะฮะอัตราใช้เอาสักขั้นต่ำเนี่ย10ถึง15นะครับสูงก็คือประมาณ20ถึง25ซีซีนะโอเคอันนี้คือแก้ปัญหาเพี้ยไฟที่มันอาจจะทำให้ดอกร่วงนะครับหรือถ้าเป็นเรื่องของสภาพอากาศหรือการขาดแคลเซียมโบรอนก็เสริมเข้าไปนะครับ อย่างเช่นการขาด เรื่องปรับสภาพอากาศเรื่องร้อนจัดหนาวจัดนะใช้ตัวนี้บีเทนเข้มข้นนะครับอัตราใช้ถ้าแบบนี้ก็สัก 2-3 ช้อนแกงต่อน้ำ20 ลิตรเนาะแล้วก็เป็นสาหร่ายดีๆหน่อยแล้วกันเพื่อกระตุ้นตาดอกให้มันดอกออกดอกใหม่นะตัวนี้จะเป็นสาหร่ายคุณภาพสูงเนาะสกัดเย็นจากชิลีนะอัตราใช้ 20-25 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรแล้วก็ขาดไม่ได้เลยแคลเซียมโบรอนตัวนี้จะเป็นบวกแมกนีเซียมด้วยเนาะจะเป็นแมคแคปพัทนะครับตัวนี้เป็นทั้งแคลเซียมแมกนีเซียมแล้วก็โบรอนนะครับจะช่วยให้เรื่องขั้วเหนียวด้วยนะครับก็คือจัดเป็นเซตอย่างนี้เลยเรื่องดอกพริกร่วงนะอันนี้เขาถามเข้ามานะครับก็ยาเพี้ยไฟย้ำอีกทีก็ใช้ไซแอนทานิลิโพนะครับแล้วก็มาใช้บีเทนเข้มข้นบวกสาหร่ายบวกแคลเซียมโบรอนจบละเรื่องดอกร่วงก็น่าจะโอเคละนะครับประมาณนี้เนาะ ไปต่อนะครับไปต่อ ต่อไปเป็นเรื่องอะไรนะครับมีคนถามเรื่องอะไรถามเข้ามาเรื่องยาแห้วหมูในป่าอ้อย จะฉีดทับได้ไหมอ๋อฉีดทับได้เลยครับมันคนละตระกูลกันอยู่แล้วเนาะ เรื่องของอ้อยมันไม่มีผลอยู่แล้วกับยาแห้วหมูเพราะยาแห้วหมูเนี่ยถ้าเป็นยาแห้วหมูจริงๆเนี่ยมันจะออกฤทธิ์เฉพาะทางอยู่แล้วนะครับเฉพาะทางอยู่แล้ว ยาแห้วหมูเนาะยกตัวอย่างง่ายๆนะ ยาแห้วหมูแท้ๆเลยนะครับก็จะเป็นฮาโลซัลฟูรอนตัวนี้ นะครับจากกลุ่ม B นะจะเป็นซองๆเนาะซองละเป้กล่องนึงเนี่ยเขาได้2ไร่ นะครับมีทั้งหมด ซองขนาด4กรัมมีทั้งหมด6ซองเนาะในกล่องเนี่ยซองละเป้ส่วนใหญ่จะฉีดเนาะแต่ไม่รู้แหละ1กล่องเนี่ยอย่าเกิน2ไร่นะครับนี่ยาแห้วหมูโดยตรงฉีดดินมีความชื้นฉีดตอนมีแดดนะครับแล้วก็ มันจะลงช้านิดนึง7วันเริ่มเหลือง14วันเริ่มตาย21วันถึงจะตายสนิทนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มยาที่ฆ่าใบกว้างแต่ก็มีฤทธิ์ในการฆ่าตระกูลกกประเภทแห้วหมูแต่อาจจะตายไม่ถึงหัวเหมือนตัวนี้นะครับแค่พอให้มันกำลาบลงไปก็จะเป็นสาร MCPA นะครับจากกลุ่ม O เนาะใช่กลุ่ม O เนาะอัตราใช้ตัวนี้ก็1ขวดต่อน้ำ200ลิตรเลยนะครับหรือถ้าไม่ได้หนามากก็แห้วหมูไม่หนามากก็500ซีซีนะครับไปต่อนะฉีดทับได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับคำถามต่อไป ตอนนี้เริ่มมีตัวหนึ่ง แมลงตัวหนึ่งที่เริ่มเข้ามาในหน้าแล้งมันจะมาเฉพาะหน้าแล้งมันคือตัวมวนนะครับทั้งในมะเขือทั้งในแตงทั้งอะไรตอนนี้เริ่มเจอแล้วเดี๋ยวผมจะมีภาพในรายการภาพนั้นยานี้นะครับทุกรอบ1ปีมันก็จะมาไอ้ตัวนี้มันจะฆ่ายากนะครับมันเหมือนแมงสาบบางคนอาจจะโทษนะอาจจะไปใช้พวกยาพ่นแมงสาบอะไรมันก็ใช้ได้นะแต่ ในทางปฏิบัติทางเกษตรเราไม่แนะนำเนาะเอายาที่ใช้ตามบ้านไปฉีดนะครับก็ปกติอาจจะแนะนำให้ใช้เป็นกลุ่ม 3A บวกกับกลุ่ม15นะใครมีปัญหาเรื่องมวลนะแบบนี้นะครับเมื่อกี้แนะนำไปรอบหนึ่งแล้วอัตราไปดูย้อนคลิปดูแล้วกันนะครับอันนี้ฉีดมวลได้นะครับเน้นที่ 3A เป็นยาน็อกแล้วไปบวกกับกลุ่ม15เพื่อจะไปคุมไข่มันนะครับจริงๆมันมียาที่บวกมาอยู่ในตัวนะเดี๋ยววันหลังแอดจะแนะนำให้บางทีมันอาจจะไม่ได้จดทะเบียนอยู่ในเกษตรมันก็เลยอาจจะงงๆนิดนึงนะครับแต่เนี้ยมวลแน่นอนคนนี้ถามมาพริกเป็นอะไรเพี้ยอ่อนนะครับเป็นเพี้ยอ่อนแนะนำยาหน่อยครับอาจารย์ได้ครับเพี้ยอ่อนต้องใช้พยายามใช้กลุ่มถ้าเราใช้ง่ายๆก็เป็นกลุ่ม 3A บวก 4A ก็เป็นพวกนี้ก็ได้ครับเป็นอิมิดาโคลพิดบวกไบเฟนทินดูก่อนเนาะแบบถูกๆหรือถ้ามัน ประหยัดงบเราก็ใช้พวกกลุ่มอะเซทามิพิดแบบนี้นะครับเป็นน้ำก็ได้จากกลุ่ม 4A นะ แต่ถ้าเอาชัวร์เลยในเพี้ยอ่อนนะครับให้พยายามใช้กลุ่ม 1B นะครับ1B มีอะไรบ้างวันนี้ตัวถูกสุดเลยครับคือตัวนี้ ไดคอวอตจากกลุ่ม 1B อัตราใช้ 40-50 ซีซีตัวนี้อย่าฉีดผ่าดอกถ้าจะฉีดแนะนำให้ฉีดตอนเย็นเลยนะครับตอนเย็นๆเลยนะครับไม่มีแดดแล้วนะครับอีกตัวหนึ่งถัดมา 1B เหมือนกันนะครับเป็นมาลาไทออนตัวนี้ก็ฉีดได้เนาะจะได้เพียแป้งด้วยนะครับแล้วก็ 1B ล้วนๆก็จะเป็นตัวนี้อีกทางเลือกหนึ่งคือไดอะซินอนนะครับอัตราใช้พอๆกันประมาณนี้แหละไม่เกิน 40 ซีซีตัว top จากกลุ่ม 1B คือสารโปรไทโอฟอร์ดตัวนี้แอดชอบมากนะครับก็แนะนำให้ใช้ได้นะครับในส่วนของเพี้ยอ่อนนะอีกตัวหนึ่งนะตัวนี้จะดีหน่อยมันจะเป็นยาบวกเนาะ 1B บวก 3A นะครับเป็นยาน็อกเอามาบวกกับกลุ่มยาดูดซึมนะ จะเป็นเฟนนิโตไทออนบวกกับ S เฟนวาริเลตนะอ่านผิดขออภัยนะแหมตัวนี้นานๆขายทีกลิ่นค่อนข้างสุดยอดแต่เพียอ่อนทีเด็ดเลยนะครับตัวนี้ บอกให้แล้วนะยาเพียอ่อนนะครับไล่มาให้หมดเลยนะครับตัวนี้เฟนิโตไทออนบวก esfenvalerate นะอันนี้ 1B บวก 3A นะครับก็อย่างที่บอกแนะนำส่วนใหญ่หลักๆให้ยึด 1B ไว้ก่อนหาตัวไหนได้ก็ซัดไปก่อนนะครับแต่ถ้ามันหาไม่ได้จริงๆก็ไล่ระดับประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคนะครับระวังนิดนึงการใช้กลุ่ม 1B เป็นยา EC เนาะมันอาจจะทำให้เกิดใบ ไหม้ได้ดอกร่วงได้นะครับหลีกเลี่ยงการฉีดตอนอากาศร้อนจัดนะครับ อันนี้มีคนส่งรูปมาเป็นมะเขือเปราะเนาะเป็นเชื้อราแนะนำเชื้อราใบไหม้หน่อยนะครับ กลุ่มใบไหม้นะครับ ป้องกันเนาะ ป้องกัน รักษาต้องดูอีกทีนะว่า ตัวนั้นเป็นเชื้อเป็น ราชั้นต่ำหรือราชั้นสูงแต่เอาป้องกันก่อนนะครับป้องกันแนะนำ2ตัวนี้เป็นแมนโกเซปบวกแมนนิโพพามิดจากกลุ่ม M3 กับ 40 แบบนี้นะครับ1ซองนี้น่าจะได้ประมาณ2เป้นะประมาณนั้น น่าได้ 2-3 แล้วกันไม่เกิน4นะครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นแมนโกเซปบวก เบนนาแล็กซิล M นะเป็น 4A บวก 3M เป็น 4A ไม่ใช่ 4A กลุ่ม 4 บวก M3 ตัวตีนะครับแบบนี้นี่คือยาป้องกันส่วนใหญ่จะเป็นยาผงยาเม็ดเนาะคราวนี้เป็นยารักษาบ้างยารักษาถ้าเป็นราชั้นต่ำนะครับเป็นกลุ่มใบไหม้โดยตรงเลยนะหรือราน้ำค้างแอดแนะนำตัวนี้จะเป็นไดเมโทมอฟบวกกับ อิมิท็อกทาดีนนะครับเป็นกลุ่ม 40 บวก 45 แบบนี้นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับถ้าเป็นราชั้นสูงนะแนะนำให้ใช้ตัวนี้3กลุ่ม3บวกกลุ่ม11เป็นทีบูโคนาโซนบวกอะซ็อกซี่โซบิน นะครับอัตราใช้ตัวนี้ประมาณ20 20 บวกกันละกันนะครับแบบนี้หรือจะใช้สลับกันก็ได้นะครับเพราะว่าเรา จะดูไม่ออกเนาะเพราะบางทีมันเป็นเชื้อรากลุ่มไหนนะครับถ้าเป็นกลุ่มไฟท็อปเนี่ยถ้าเป็นใช้พวก กลุ่มที่เป็นราชั้นต่ำมันจะค่อนข้างได้ผลดีนะครับโอเคไปต่อได้นะครับท่านมีปัญหาเรื่องยาปรึกษาเข้ามาได้เนาะ โอเค ตัวนี้อีกท่านหนึ่งแล้วกันท่านนี้มีปัญหาเรื่องแม่บินนะครับแม่บินหนอนใยนะครับระบาดมากนะครับจริงๆแม่บินหนอนใยเนี่ย ถ้ามันไม่ดื้อซะก่อนนะจริงๆมันฉีดแล้วมันบินหนีวนอยู่ในไร่ท่านแหละมันร่วงมันตายจริงนะครับแต่มันวนนะครับอ่ะหยิบยาแม่บินสักนิดนึงนะครับ ตอนนี้จะเหลือแต่เป็นยา EC นะแนะนำแบบนี้ไปก่อนเนาะประมาณนี้แล้วกันอ่ะตัวแรกเลยก็จะเป็นไซเปอร์เมทินบวกโพปีโนฟอร์ดนะเป็น 3A บวก 1B อัตราใช้ประมาณ 40-50 cc นะ แม่บินนะครับตัวแรกอันนี้จะเป็นน็อกบวกหลุดซึมเนาะตัวนี้ก็จะเป็นน็อกอย่างเดียวก็จะเป็นแลมด้าไซฮาโลทิน จากกลุ่ม 3A เหมือนกันอัตราใช้พอกันนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ใช้ได้ที่แอดมักใช้บ่อยๆคือตัวนี้จากกลุ่ม 1A สารโพพ็อกซัวนะครับ1ถุง1กิโลเนี่ยได้ประมาณที่แอดแนะนำจะแนะนำอยู่ที่4ถัง200ลิตรนะครับแต่ถ้ามันหนักๆก็สัก3ถังเลยนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนี่คือยาแม่บินหนอนใยนะครับส่วนหนอนใยนะครับตัวหนอนโอ้โหมีค่อนข้างเยอะหลักๆคุณต้องมีกลุ่ม15นะครับ กลุ่ม15หรือกลุ่ม18กลุ่ม15ก่อนนี่คือกันหนอนลอกคราบเนาะ ไดฟูเบนซูลอนกับลูเฟนูรอนแบบนี้เลือกใช้สัก1ตัวนะครับแล้วก็ กลุ่ม18นะครับคุณใช้เมทอกซี่ฟิโนไซด์กับโคมาฟิโนไซด์แบบนี้เป็นตัวคุมไข่นะครับกันหนอนลอกคราบเนาะเพื่อทำให้มันชะลอนิดนึงนะครับไม่งั้นเอามันไม่อยู่นะครับแล้วก็ยาหนอนหนอนใยมีอะไรบ้างตัวนี้1 2นะครับ แบบนี้แล้วกันหยิบมาเท่าที่หยิบได้นะครับแล้วก็ตัวไหนอีกเนาะนี่แล้วกัน ยาหนอนใยนะ แรกๆเลยที่ท่านใช้ก็คือควรจะเป็นคอนฟีนาเพอร์จากกลุ่ม13นะครับอัตราใช้สัก25ขึ้นไปจนถึง40นะครับตัวต่อมาก็คือคอเรนทานิลิโพตัวนี้บวกอบาด้วยนะครับอันนี้อัตราใช้25 cc ขึ้นไปเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นสไปนิโทแลม 12% SC นะครับตัวนี้ก็25 cc ขึ้นไปนะถึงจะเอาอยู่นะ1ขวดต่อ200ลิตรพูดง่ายๆนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นกลุ่ม23จะเป็นสไปโร เตตาเมตนะครับตัวนี้ถ้าเอาหนอนใยนะมียาจับใบให้ด้วยใส่อย่างละ25 cc นะครับก็น่าจะพอเอาหนอนใยตัวหนอนใยลงได้นะครับคราวนี้มันกลับมาเร็วเพราะแม่บินมันเยอะท่านต้องพยายามทำ3ขั้นตอน1คุมแม่บิน2ฆ่าตัวมันแล้วก็ใส่ยากันหนอนลอกคราบหรือคุมไข่ไปด้วยนะครับโอเคประมาณนี้ฟังเพลินเดินหยิบยา EP ที่12นะครับก็คงได้ความรู้กันไปแบบเต็มที่นะครับโดยแบบสไตล์สบายๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับก็โฆษณาก่อนแล้วกันแอดเองอาจจะทำรายการ ขึ้นมาใหม่อีกรายการหนึ่งนะครับอาจจะเป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับ เกี่ยวกับก่อนที่จะมาเป็นแอดนะครับอาจจะใช้ชื่อรายการว่า กว่าจะเป็นแอดนะครับหรือกว่า จะมาเป็นแอดแล้วกันนะครับก็จะเล่าเรื่องประสบการณ์ในมุมมองของเราที่เราผ่านมานะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับจึงถึงมาเป็นแอดในเพจ PN เกษตร 2018 ได้นะครับก็จะมีประสบการณ์ตั้งแต่การทำงานย้อนหลังไปนะครับตั้งแต่เรียนจบไปเลยนะครับ ทำอาจารย์เป็นยังไงนะครับหรือว่าเป็นนักศึกษาวิทยาโททำยังไงนะครับมีอะไรที่เรียนรู้บ้างจะได้มาแชร์นะครับหรือแม้กระทั่งตอนที่แอดเองมีโอกาสได้เป็นพนักงานขายเป็นเซลล์ขายยาเนี่ยมันก็มีเรื่องราวมากมายเลยนะครับก็จะเอามาสะท้อนมุมมองนะครับให้เป็นแบ่งปันประสบการณ์ซึ่ง น่าจะมีทั้งสาระด้วยความบันเทิงด้วยนะครับเล่าแบบตลกตลกด้วยนะครับ หมุนเปลี่ยนเวียนกันไปก็อาจจะสัปดาห์นี้หยิบเรื่องนี้มาเล่านะครับสัปดาห์นี้หยิบเรื่องนี้มาเล่านะครับก็ท่านใดที่ เป็นแฟนพันธุ์แท้ที่ติดตามเพจก็ลองฟังดูแล้วกันนะครับชอบไม่ชอบอย่างไรก็ติชมเข้ามาได้นะครับแล้วก็มีปัญหาอะไรก็ถามเข้ามาได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับแอดตั้งใจที่ทำเรื่องตรงนี้ให้มันเป็นประโยชน์แก่สังคมอยู่แล้วนะครับก็จะได้ช่วยๆกันประสบการณ์เรามีครับ สามารถแบ่งปันได้นะครับเพื่อให้ความรู้มัน นำไปถูกนำไปใช้ไม่ไปไว้บนหิ้งนะครับมันจะได้เป็นประโยชน์แก่สังคมเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรเมืองไทยด้วยนะครับช่วยๆกันครับใครมีความรู้ตรงนี้ก็แบ่งปันกันนะครับก็ทำให้เกษตรกรจะได้พัฒนาขึ้นนะครับผลผลิตเราดีขึ้นนะครับแล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นเช่นเดียวกันนะครับขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับที่ทำเกษตรนะครับเจอปัญหาอะไรปรึกษาเข้ามาได้เลยนะครับและยินดีให้ความช่วยเหลือตรงนี้นะครับลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ ชอบกดไลค์นะใช่กดแชร์ให้ด้วย